วันนี้บังจะมาสอนวิธีการทำแก้วสไตล์ชาวเอสกิโมตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับขวดน้ำอัดลมนะครับเราจะใช้ขวดแก้วที่มีขนาดเล็กกว่านะครับแล้วก็เอามาสวมแบบนี้ครับนี่สวมปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับอ่าอันนี้สำหรับขวดน้ำอัดลมนะครับอ่าขวดที่ใช้ได้ก็น่าจะมีแค่ขวดกระทิงแดงนะครับที่ปากขวดมันขนาดเล็กนะครับจากนั้นก็ใช้มีดกรีดมันออกมาแบบนี้ครับ อ่าหลังจากตัดเสร็จแล้วมันก็ยังจะมีความคมนะครับเราจะใช้ไฟแช็กลนนะครับอาจจะใช้ไฟแช็กแบบไหนก็ได้นะครับ นี่วิธีการลนก็คือเราจะใช้ อ่าส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับนี่เราอย่าใช้เปลวไฟสีส้มนะครับเดี๋ยวแก้วมันดำครับนี่ ถ้าไฟธรรมดาก็ใช้เฉพาะไฟสีน้ำเงินนะครับประมาณตรงนี้ครับนี่อย่าใช้ตรงสีเหลืองนะครับเดี๋ยวแก้วมันจะดำ เมื่อลนเสร็จแล้วก็จะได้ขอบที่เนียนไม่บาดปากแล้วนะครับอ่าส่วนวิธีต่อไปนะครับจะเป็นขวดน้ำดื่มนะครับอันนี้ปากมันจะใหญ่กว่าครับสามารถใช้กับขวด เอ็ม ร้อย ได้นะครับส่วนคลิปที่เห็นนี้บางใช้ขวดกระชายดำยี่ห้อไฮโปนะครับหรือว่าจะใช้ขวดฉลามรสกระชายดำก็ได้นะครับเพราะว่าขวดมันทรงกลมครับวิธีการก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้คัตเตอร์เนี่ย ตัดไปแบบนี้ครับอยากได้แก้วที่มีปริมาณเยอะก็ตัดสูงๆหน่อยนะครับ อ่าหลังจากตัดเสร็จแล้วก็ใช้ไฟลนเหมือนเดิมนะครับเพื่อป้องกันมันบาดปาก และขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับเนื่องจากว่าขวดปากของน้ำดื่มนะครับมันมีขนาดเท่ากับขวดของ เอ็ม ร้อย นะครับหรือว่าขวดที่บางจะใช้เราต้องใช้ไฟเนี่ยลนให้มันอ่อนตัวก่อนนะครับนี่อันนี้ก็ต้องใช้ไฟสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่อยากให้ขวดมันมีสีดำหรือมีมีเขม่า หลังจากลนไปประมาณสิบห้าวิก็เอาขวด เอ็ม ร้อย นะครับเอามาสวมแบบนี้ได้เลยครับนี่อันนี้เป็นขวดไฮโปนะครับแต่ว่าพูดยี่ห้อ เอ็ม ร้อย นะครับคนมันจะฟังเข้าใจง่ายหน่อยนี่ครับก็จะได้แบบนี้ครับแล้วก็ก่อนจะใช้งานก็ต้องรอมันเย็นก่อนนะครับหรือถ้าจะให้ดีเนี่ยทำเสร็จแล้วเนี่ยบางแนะนำให้ล้างด้วยสไลด์นะครับเพื่อให้มันสะอาดขึ้นกว่าเดิมครับและก่อนจะนำไปใช้งานนะครับเราต้องทดสอบความแข็งแรงด้วยนะครับวิธีการทดสอบความแข็งแรงก็คือเราจะเอามันมาเขย่าแบบนี้นะครับ นี่ดูนะครับ นี่ครับถ้าหากว่าขวดหลุดก็ต้องทำใหม่นะครับหรือว่าใช้การไม่ได้นะครับนี่มันต้องเหนียวแน่นทนทานแบบนี้ครับ